วันนี้ผมเล่าแบบแฟกต์ล้วนๆครับ ก่อนอื่น วางบริบทตลาดสั้นๆ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยโตเร็ว มีผู้เล่นเข้ามาหลากหลาย บางแบรนด์เน้น speed เปิดรุ่นไว ขยายเครือข่ายอย่างรวดเร็ว เพื่อครอบคลุมลูกค้าให้เร็วที่สุด ขณะเดียวกัน OMODA and JAECOO เลือกอีกแนวทาง คือ วางระบบบริการให้พร้อมก่อน แล้วค่อยรุกสินค้า ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนใช้วัดความน่าเชื่อถือ O&J คือ 2 แบรนด์ต่างประเทศของ Chery Automobile จีน ถูกวางให้ทำตลาดนอกจีนเป็นหลัก OMODA เปิดตัวเชิงพาณิชย์ในปี 2022 และ JAECOO เปิดตัวเดือนเมษายน 2023 เพื่อขยายพอร์ตส่งออกของเครือเชอรี่ ตั้งเป้าไปถึง 1.4 ล้านคันต่อปี ภายในปี 2030 สำหรับ 2 แบรนด์นี้รวมกัน ด้านสเกลทั่วโลกแม้เพิ่งเริ่ม แต่ O&J กลับโตไวมาก ยอดขายสะสมทะลุ 500,000 คันในเวลาประมาณ 26 เดือน พร้อมขยายเครือข่ายไปกว่า 40 ประเทศ ฝั่งยุโรปสหราชอาณาจักร OMODA เข้าสหราชอาณาจักรในสิงหาคม 2024 ส่วน JAECOO เปิดขาย มกราคม 2025 และเครือข่ายดีลเลอร์สหราชอาณาจักรโตอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ ขนาดของบริษัทแม่คือพลังหนุนความน่าเชื่อถือ เชอรี่ขายรถทั่วโลก 2.6 ล้านคันในปี 2024 และเป็นผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ของจีน รวมถึงติดอันดับ Fortune Global 500 อันดับที่ 385 รายได้ 39.09 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สะท้อนศักยภาพเงินทุนและ R&D ของเครือแม่โดยตรง กลยุทธ์ในไทย Service First Stack เปอร์เซ็นต์หัวใจของ O&J ไทยคือ Service First Stack Training Center ศูนย์ตรวจรับก่อนส่งมอบ PDI คลังอะไหล่ และประกาศชัดว่า พร้อมให้บริการตั้งแต่สิงหาคม 2024 ก่อนรถคันแรกถึงมือลูกค้า อะไหล่หลังการขาย จับมือ DHL Supply Chain Thailand ดูแลคลัง หยิบจ่าย กระจายอะไหล่ ช่วยให้การ support หลังการขายมี SLA ชัดเจนและตรวจสอบได้ ศูนย์อะไหล่กระบวนการถูกเตรียมก่อนเริ่มส่งมอบจริง อีกประเด็นที่ตอกย้ำความตั้งใจของ OMODA and JAECOO ในไทยคือ โรงงานประกอบในระยอง โรงงานตั้งที่อำเภอนิคมพัฒนา ลงทุนราว 5,000 ล้านบาท บนพื้นที่ประมาณ 104 ไร่ และประกาศความคืบหน้าว่าจะเริ่มเดินเครื่องในไตรมาส 3 ปี 2025 เป้าหมายกำลังการผลิตช่วงเริ่มต้นราว 50,000 คันต่อปี และไต่ไป 80,000 คันต่อปีภายในปี 2028 ที่น่าสนใจคือเขาตั้งเป้า ผลิตชิ้นส่วนจากในประเทศ 50%ตั้งแต่ปี 2025 เพื่อสร้าง supply chain ให้แข็งแรงในไทย ส่วนแบรนด์อื่นอย่าง BYD ก็มีโรงงานในไทยเช่นกัน เปิดมาตั้งแต่ปี 2024 พร้อมกำลังการผลิตใหญ่ เพื่อให้เห็นว่าตลาดไทยวันนี้กำลังเป็นฐานการผลิตจริง ของผู้เล่นรายสำคัญหลายแบรนด์ สรุปคือ O&J ไม่ได้แค่มาขาย แต่กำลังลงรากทั้งศูนย์บริการ อะไหล่ และฐานผลิตในประเทศ เพื่อรองรับลูกค้าในระยะยาว ความใจเย็นที่มีเหตุผล เริ่มต้นจากวันที่ 6 สิงหาคม 2024 เปิดตัว OMODA C5 EV ในไทย พร้อมเปิดจอง JAECOO 6 EV วันเดียวกัน เริ่มต้นด้วยความระมัดระวัง ไม่รีบทุ่มตลาด เลือกเส้นทาง Service-First วางศูนย์อะไหล่ Training ให้พร้อมก่อน ขยายโชว์รูมให้เข้าถึงง่าย รออย่างใจเย็น จนถึงสิงหาคม 2025 กว่า 1 ปีเต็ม ผู้บริหารถึงเริ่มการรุกตลาดด้วย JAECOO 5 EV โปรเปิดตัวล็อตแรกรุ่นเริ่มต้น ในราคา 549,000 บาท และ 599,000 บาท ในรุ่นท็อป เริ่มส่งมอบปลายสิงหาคม 2025 ขณะที่ล็อต 2 ราวพันคัน เดินทางถึงไทย 14 กันยายน 2025 เข้ากระบวนการตรวจคุณภาพก่อนส่งถึงลูกค้า ผลที่ได้คือ ตลาดแตก ยอดขายณตอนนี้ไป 8,000 คันเข้าไปแล้ว ลองคิดดู ถ้าหลังบ้านไม่พร้อมแล้วทุ่มตลาดเลย รถจำนวน 8,000 คัน หรืออาจไหลไปไกลกว่านั้น จะเกิดอะไรขึ้น จากปังในตอนแรก อาจจะปังพินาศในตอนจบ ความใจเย็นของผู้บริหารทำให้ดูมั่นคงและมั่นใจ ไม่ได้มาเล่น ๆ มีการวางกลยุทธ์มาอย่างดี สะท้อนให้เห็นความมั่นใจในจุดเด่นของตัวเอง ไม่กลัวอะไร อดทนรอได้ จนกว่าจะพร้อมอย่างแท้จริง แล้วคุณมั่นใจในแบรนด์นี้สักเท่าไหร่ ให้กันกี่เปอร์เซ็นต์